สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องจะมาพูดเรื่องนึงนะครับ เรื่องของโพสต์โพสต์หนึ่งเมื่อวานนี้นะครับ ที่ เขาตามหาเบาะแสคนตายนะครับ ที่พัทยาว่ามีใครรู้จักผู้ตายไหมชื่อชื่ออะไรเป็นใครมาจากไหนอะไรอย่างนี้ ให้ดูจากรอยสักเต็มตัวเลยนะครับ แล้วก็ถามว่าเผื่อมีคนที่เป็นช่างสักหรือใครรู้จักอย่างเงี้ย ก็ช่วยแจ้งเบาะแสให้เบอร์โทรมาให้อะไรมา ผมก็เข้าไปอ่านในคอมเมนต์เผื่อว่าจะได้ข้อมูลอะไร มีคนรู้แล้วก็มาคอมเมนต์ กลับเจอแต่คำว่า ขออโหสิกรรม ขออโหสิกรรม ขออโหสิกรรมที่เข้ามาดู ยาวเป็นหางว่าวเลยครับ เออ มันใช่ป่ะ ฮะ มันไม่ถูกต้อง มันไม่ คุณไม่ได้ไปฆ่าเขาตาย มึงไม่ได้ฆ่าไม่ได้ไปฆ่าเขาตาย ไม่ต้องไปขออโหสิกรรมให้เขา เข้าใจป่ะ เขาต้องการข้อมูล เขาต้องการเบาะแส ถ้าไม่รู้ก็ไม่ต้องเม้นก็ได้ เพราะมันทำให้การหาข้อมูลมันเลื่อนหามยาก เออ เข้าใจป่ะ อือหือ อยากเป็นคนดีอยากมีจิตเมตตาจังเลย แต่ไม่ไม่ดูตาม้าตาเรือเลยว่าเขาต้องการอะไร นะ อ่าไม่เชื่อไปดูดิ มีแต่อโหสิกรรมอโหสิกรรมอโหสิกรรมทำไม ใครเป็นคนบัญญัติใครเป็นคนสอน มันเป็นกระแสหรือเป็นเอ่อ อุปทานหมู่ที่ต้องไปคอมเมนต์แบบนี้ นะ ช่วยดูความต้องการของโพสต์เขาด้วยนะ ช่วยเหลือเขาหน่อย เออ ช่วยแชร์ก็ได้ เผื่อว่ามีคนเขา รู้ข้อมูลเขาก็ได้มาคอมเมนต์แจ้งเบาะแสใช่ไหม แล้วคอมเมนต์อโหสิกรรมอโหสิกรรมเป็นบ้าเป็นบอนะ ฝากไว้ด้วย